รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้าร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิงห้าวาไรตี้
จริงๆแล้วไอก็ไม่ได้อยากขายหรอกนะคะเฮียรักบ้านหลังนี้มากพอดีลูกชายต้องไปเรียนต่างประเทศนะคะ
ก็ผมกลัวแม่จะอยู่ประเทศไทยคนเดียวนะครับ จึงผมต้องพาแม่ไปด้วยครับ
ร้อน
ปานาติปาตา คนเรามีศีลห้าพระคุ้มครอง
เอาเฮีย รีบรีบเซ็นซี เรื่องจะได้จบจบ
กัน
ยุบหนอพองหนอสมัยเนี่ยผ้าคงแพงกันนะ
จะไม่คิดถึงแม่เลยนะครับ
อะไรนะนะคะ เมื่อกี้ได้ยิน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะเพื่อนที่แนะนำบ้านหลังนี้ให้อ้วน
ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แกเห็นแกชอบอ่ะฉันก็ดีใจขอให้อยู่แล้วเฮงปังๆนะเว้ย
หอหอหอ
เฮงๆนะคะซอ
ขอบคุณค่ะ
คนเดิมที่เคยเช่าอยู่ขนของออกไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
ออกไปแล้วนะคะพี่รันสองวันที่แล้วค่ะปุบปับหน้าดูเชียว
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พวกเราขอขนของย้ายเข้ามาอยู่เลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะพี่รันขนของกันเข้ามาได้เลยนะคะ
อืมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
เย้ดีใจจังเลยบ้านใหญ่กว่าหลังเก่า
เย้
ทำดีคิดดีก็ต้องได้ดี
พรุ่งนี้หลับดีเลย
อยู่แล้วเฮงเฮงปังปังรวยไปอีกนะจ๊ะคุณเพื่อน
หอหอหอขอบคุณค่ะ
เอาไทเลอร์ใกล้เวลาขึ้นเครื่องยังอ่ะลูกเราต้องรีบไปนะ
ใกล้จะถึงแล้วครับ
อ๋องั้นต้องรีบไปนะอ่ะเฮียคะซองั้นไอต้องรีบไปนะคะขอให้อยู่บ้านนี้แล้วเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณนะคะทุกคนแล้วก่อนนะเดี๋ยวไว้ไอจะกลับมาเยี่ยมใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะคุณอายขอบคุณมากๆไอ้หนูน้อยบายบาย เป็นยังไงบ้างหรือชอบบ้านหลังนี้ไหม
เออพวกก็ชอบว่าตามใจเลยทุกอย่างเลย
อ้าวเดี๋ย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 วว่ายังไงสวัสดีค่ะ
นะคะเคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนตอนนี้ย้ายไปอยู่อีกซอยหนึ่งแล้วค่ะ
อ้าวเหรออู้ขอบใจมากๆที่คิดถึงวะนะยังอุตส่าห์แวะเวียนเอาผลไม้มาฝากด้วย
มาอยู่ใหม่ก็เลยเอาผลไม้มาฝากค่ะ
ขอบใจมากๆนะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันโอเคจ้า ไปพาเธอ อู้เมษาเจ้าของบ้านหลังเก่าเขาเอาผลไม้มาฝากเรา วันหน้าเราก็ต้องเอาของไปฝากเขาบ้างนะเด็กๆ
เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งบริษัทเลยนะเฮียขา
ขาซ้ายหรือขาขวาละคะหลอน
พรุ่งนี้ก็เริ่มงานตั้งแต่เช้าเลยนะ
เฮ้ยนี่ก็เย็นมากแล้วเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปนอนกันพักผ่อนกันทุกคนก่อนเหนื่อยๆแล้วนะนอนกันที่นี่เลยพรุ่งนี้นะเด็กๆอาเฮียเราก็จะได้ลุยงานกันแต่เช้า
ถ้าเช่นนั้นฉลองทั้งบ้านทั้งบริษัทใหม่ของเรา
แฮงแฮง
รวยรวย
ชนแก้วเย้
พี่รัน ร้องเพลงให้พวกเราฟังหน่อยสิ
ได้เลยพี่จัดให้
เกินหน้าเกินตาได้ยันหลอน
บอกพี่โอ๊ตกินหน่อยสิ แม่ก็กินได้นะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่พี่แต่งให้กับพวกเราทุกคน
พ่อบวย
แต่งให้กับทุกคนบนโลกใบนี้เลยและเหมาะที่สุดกับพวกเราในตอนนี้เพลงนี้ชื่อเพลงว่าครอบครัวนะครับลองฟังนะ
ตบมือตบมือให้หน่อยตบมือให้
ครับผม ร้องได้ใช่ไหมยังไม่ร้องได้
สนุกไหม
ยังตัวเองไม่อยู่ ทุกอย่างคงจะพัง ฉันคือคนหนึ่งที่เดินอยู่กับความฝัน ฉันต้องไปต่อไป ไปให้ถึงวันนั้น รู้ดีมีพ่อแม่ฉัน น้องและเธอนั้น จะอยู่เคียงข้างฉันไม่ทิ้งไป ฉันต้องไปต่อ ฉันจะไม่ท้อ ฉันต้องไปต่อไป ฉันจะไม่หวั่นไหว ขอเพียงมีพ่อแม่อยู่เคียงข้างฉัน พระคุณพ่อแม่นั้นอยู่เหนือสิ่งใด มีคำพี่น้องเพื่อนพ้องปลอบใจ จะอยู่แห่งหนใดขอมีเพียงแค่เธอ ในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ทุกโศกเสียใจหรือว่าผิดหวัง ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนเส้นทาง จะอยู่กับความฝันมันสร้างความดี เฮ้เต้นหน่อยเจ๊ไก่ ดิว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  ดิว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  ดิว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  เฮ้ เฮียว่าไงครับผม ดิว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  ดิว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  โอ้ ฉันต้องไปต่อ ฉันจะไม่ท้อ ฉันต้องไปต่อไป ฉันจะไม่หวั่นไหว เออพวกเราว่าไง ขอเพียงมีพ่อแม่อยู่เคียงข้างฉัน พระคุณพ่อแม่นั้นอยู่เหนือสิ่งใด มีคำพี่น้องเพื่อนพ้องปลอบใจ ฉลองบ้านใหม่กันเด้อ จะอยู่แห่งหนใดขอมีเพียงแค่เธอ เย้รอบนึงเด้อ ขอเพียงมีพ่อแม่อยู่เคียงข้างฉัน พระคุณพ่อแม่นั้นอยู่เหนือสิ่งใด มีคำพี่น้องเพื่อนพ้องปลอบใจ จะอยู่แห่งหนใดขอมีเพียงแค่จูน โอ้ดิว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  ดิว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 เจ๊ไก่ขอบคุณครับผมดิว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  เออดิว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  ดิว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 ขอเสียงเจ๊ไก่หน่อย เฮ้ย ขอบคุณทุกคนเย้
เออ เดี๋ยวเฮียขอตัวไปสวดมนต์ไปจัดห้องพระกันก่อนนะ
เออเด็กกินได้นะ เฮ้ย งั้นซ้อก็ขอตัวไปนอนก่อนนะเด็กๆนะพรุ่งนี้อ่ะก็ต้องจะตื่นทำงานแต่เช้าอย่านอนดึกกันนะ ซ้อไปละมาไหวละเฮ้ยง่วงมากๆเลย บายบาย
อันนี้เป็นบ้านและบริษัทใหม่ของเรา พี่จะเล่นเพลงให้ฟังอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความฝันของพวกเราเนาะ
จ้ะ
สู้ๆและไปด้วยกัน
จ้ะ
มีบางครั้งที่เหนื่อย มีท้ออยู่เหมือนเหมือนกัน แต่พอคิด คิดถึงฝันคิดถึงวันที่บ้านเรา เอาละเพลงจบแล้ว ดึกแล้วสองสาวไปนอนได้แล้วค่ะ
งั้นเราไปนอนกันเถอะพี่จูน เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมีสอบอะ
อืม พี่รันพี่รันก็รีบไปนอนนะ
จ๊ะ อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวมีพี่ไก่นั่งเป็นเพื่อนพี่
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่ เดี๋ยวพี่จะกินแทนกลับแกล้ม
อุ้ย
มัวแต่แหย่กันเล่นอยู่นั่นแหละ พี่ก็รีบไปนอนกันนะคะ เดี๋ยวโดนซ้อดุเอานะ
โอเคจ้ะ
พี่จูนเราไปกันเถอะ พี่ไปนอนกันนะคะ
จ้าบ๊ายบายจ้ะ ฝันดีนะคะจูน
พี่ลานขา
ครับ
ไก่คอยอีกเพลงหนึ่งได้ไหมคะ
อืมจริงๆพี่ก็อยากเล่นให้ฟังนะแต่พี่ไม่ไหวแล้วจริงๆพรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้าเดี๋ยวซ้อดุเอา นะเดี๋ยวมีโอกาสหน้าพบกันใหม่ โอเคนะ โอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพบกัน อืม พบกัน
น่ากลัวจังเลย ดูซิ ตีหนึ่งแล้วนี่ก็ยังไม่ได้นอน จะไม่หลับไม่นอนแล้ว จะเจอแล้ว น่าดูก็น่าดูน่ากลัวก็น่ากลัว อะไรแวบๆตาฝาดหรือเปล่า ฉันชอบที่ชอบเธอฉันชอบที่ชอบเธอ ถูกแล้วเดี๋ยวฉันทำบุญให้เดี๋ยวฉันทำบุญให้ไม่ต้องมาหลอกมาหลอนกันเลย
โอ้ยไม่เปิดไอ้ปิดประตูโอ้ อืม ไม่ปิดประตู
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ อ๋อ สงสัยมันง่วงอ่ะตาคงเลยฝาด งั้นแผ่เมตตาก่อนแล้วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เอ้าเฮ้ย ไฟมาดับอะไรตอนเนี้ยแล้วจะแผ่เมตตาไงเนี่ย ขอบใจนะ เฮ้ยโอ้โห ตามมาขอส่วนบุญถึงที่นี่เชียวเอาไง อีทางโนอี โอ้จะเอาไม่อยู่แล้ว ไปดีกว่า
เอาเฮียอ้วจะนอน
โอ้ไม่ได้คึกเราก็อย่าชวนซื้อมาช่วยกันสวดมนต์มาช่วยกันสวดสิ้ผีตามมาขอส่วนบุญที่โนนะโอ้ยทางโนคนเดียวไม่ไหวแล้วเนี่ย
หรือมาคึกอะไรตรงนี โอ้โห
สวดสิ
โอ้สวดบทเจ้าแม่กวนอิมได้เพียงเดียว
ก็ช่วยกันสวดเธอขอร้องตอนเนี้ยสวดเธอผีมาขอแล้วเนี่ย
นะโมไตสือตาโกเกโกเกลากาตากาโกเอซิบูซา
ทางโนอีทางอีทางโนปัตนังอากะกะกะ
ว้าวว้าวิ่งเลย
เอ้ย
<laughs>
โอ้ย
โอ้ โห โห มามามาจะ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 ดีดีดีเลยเนาะโอ้ยกลัวจะพูดติดอ่างไหมเนี่ย
แล้วเหรอแม่สวดสิสวดสวดสวด
ผมหนู
เอ้า เป็นไรกันวิ่งหน้าตาตื่นกันมาเลยเนี่ย ฮะผีผีเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยวยังคืออะไร ใจเย็น
ขาจ๋าเรื่องอะไรตอนนี้ไปสิ
เดี๋ยว
โอ้นึกว่าเมียทิ้งฉันแล้วมีเมียดีก็อย่างเงี้ยแหละ
เฮีย
อ้ว ยังไม่ได้เซ็นพินัยกรรมให้อ้วเลยอ้ว
เดี๋ยวเฮียคือคือคืออะไร
ไม่ได้
มาลุกอะไรตอนนี้
เดี๋ยวใจเย็นคือคืออะไรเป็นอะไรกันเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊ใจเย็นแค่ไฟดับแค่ไฟดับใจเย็นใจเย็น ตั้งสติเจ๊แค่ไฟดับไม่มีอะไร เฮ้ย เจ๊เจ๊เฮ้ย เฮ้ยผีหล เฮ้ย เฮ้ย เจ๊เร็วเจ๊เร็ว เฮ้ย
อ้าวบัวบุญมาทำอะไรที่นี่
บัวบุญ
หนู กำลังหาของเนี่ย
หาของ โธ่แล้วก็พอกหน้าซะขาวทุกคนนึกว่าผี
ก็ อยากสวยได้
โธ่รักสวยรักงามยังขี้เล่นอีกนะเนี่ย
ซิโซตังอ่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่บัวบุญเข้ามาหาของยามวิกาลแบบนี้
โอเคโอเค โลกไปที ใจเย็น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 มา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 บัวบุญ บัวบุญไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอ้ยขอบคุณ
โอ้ไม่เป็นไรครับอยากสวยอยากสวยคนสวยพอกหน้าขาว
เจอไหมของอ่ะ
เรื่องไว้ค่ะ
อืม
เออทุกคนตีห้าครึ่งแล้วเนี่ย
ใช่วันนี้เฮียเราก็ต้องรีบไปเซ็นสัญญาแต่เช้านะเพราะว่ามันจะได้เฮงเฮงรวยรวยเราจะได้โชคดีโชคดีอาหมัวอาตีอากาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวมาแต่เช้าเลยไปไหนกันคะเนี่ย
ไปมหาลัยค่ะ
เราจะไปส่งมหาลัยก็เลยพามาขอโทษเรื่องเมื่อคืนนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลยเรียนเก่งๆนะครับ
เรียนเก่งๆนะ
น่ารักนะคะโชคดีนะอาหมวย
เมื่อคืนเล่นถ้าเราตกใจกันไปหมดเลยเนี่ย
โล่งอกไปทีไม่มีผีเนาะ
ไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย เรารีบกินกะหรี่ไปเซ็นสัญญาแต่เช้าไอ้เนี่ยป้าป้าอาหมวย
ก็จะได้เฮงๆตามใจดูทุกเรื่อง
ไปลุยงานกันต่อ
ช่วงบันเทิงเริงชม
โอ้โห ละครสนุกมากเลยนะคะ แต่ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้รับชมกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะเราก็พาท่านผู้ชมมา Landing at คลองสามวาค่ะวันนี้อาจารย์ถาคะเราได้อยู่กับท่านผู้ใหญ่ใจดีของเราแล้วค่ะ
ครับผม ครับโอ้ท่านนี้น่ารักมาก
ค่ะ
แล้วก็มีความคุ้นเคยกับผมเพราะว่าท่านเองก็เป็นประธานกกตรนะสถานีตำรวจนครบาลนิมิตใหม่นะครับผมเองก็เป็นกกตรเหมือนกันเคยเป็นลูกพี่ใหญ่ผมสวัสดีครับพี่วินัยครับ
ค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ
อ่า คุณวินัยเอี่ยมโรจน์เมธานะครับน้องนกครับประธานกกตรสนนิมิตใหม่ครับครับ
ท่านไม่ได้เป็นแค่ประธานกกตร
อ่า อ่าครับ
สนนิมิตใหม่อย่างเดียวนะคะ
ครับ
ท่านยังเป็นผู้ใหญ่ใจดีเจ้าของบึงไมตรีจิตแห่งนี้อีกด้วยค่ะ
อืม โอ้โหครับ
ค่ะก็วันนี้ต้องขออนุญาตนะคะท่านวินัยนะคะได้
ครับ ครับ
บอกเล่านะคะเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่สวยงามแห่งนี้ด้วยค่ะ
ครับ
สถานที่แห่งนี้เดิมก็ เป็นพื้นที่ที่ ใช้ ดินไปถมอสังหาเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่
อืม
บริษัทในเครือรับไปอยู่
ครับ
นะครับ แล้วปัจจุบันนี้ เจอเกี่ยวกับช่วงโควิด
ครับ
นะครับก็เลย ปรับปรุง
อืม
เติมแต่งเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ
ครับ
กีฬาทางน้ำ แล้วก็แคมปิ้ง
อืมครับ
นะครับ ส่วนการกีฬาเกี่ยวกับเรื่องเรือ ก็มีของคุณเต้
ครับอืม
นะครับ มา มาใช้บริการที่นี่แล้วก็มี
ครับ
ผู้ที่ชอบทางสกีอะไรพวกนี้เล่นนะครับ
อืม
ความโดดเด่นเลยก็คือว่าเป็นที่กางเต็นท์ที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร
ครับ
ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งถ้ารถติดติดอ่ะ
นะคะ ใช่
ถ้ารถไม่ติดก็สิบนาทีถึงนี่ต้องเผื่อรถติดนะไปไหนนะโอ้โหช่วงนี้ปวดหัวนะครับ
ค่ะ อันนี้ ต้องเป็นความโชคดีของนกกับอาจารย์ด้วยนะคะที่เรียกว่าเราอยู่ใกล้ค่ะก็ได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ
ใช่ ครับ
ได้มาเที่ยวชมเล่นดูบรรยากาศหรือจะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะแบบใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็เดินทางใกล้ด้วยค่ะภาพสวยงามมากๆค่ะก็ถ้าหากว่าท่านไหนอยู่ใกล้นะคะหรือว่าอยากจะมากางเต็นท์นะคะหรือเยี่ยมชมธรรมชาติรวมไปถึงกิจกรรมทางน้ำต่างๆนะคะเรียกว่าใกล้กรุงเทพมากๆเลยก็
ธรรมชาติจริงๆครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
มาเช็คอินกันที่นี่นะคะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะหรือทุกคนที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ เปิดทุกวันไหมครับเปิดบริการ
เปิดทุกวันครับครับ
แต่กางเต็นท์เนี่ยคุณ walk in เข้ามาได้เลย
ได้ครับ
อืมเต็นท์มีให้เช่าไหมครับเกิดว่าเอ้ยผมเนี่ยไม่ได้พร้อมที่จะมา
มีครับมีครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะนำมาเอง
อืม
นำมาเองบางบางบาง
ครับ
บางครอบครัวก็ใช้รถ
อืม
เป็นรถบ้าน
อ๋อเดี๋ยวนี้รถบ้านเลยเนาะ
อ่าค่ะ
สะดวก
เพราะว่าตรงนี้ก็สามารถขับรถมาจอดได้
ครับ
ครับ
สะดวกเลยนะคะ
อาหารการกินมีไหมครับคือสะดวกไหมฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะนำมาเอง
เขาก็เตรียมมาเนี่ยเขาเตรียมมาอืมแต่
ครับ
เรียกว่า
อนาคตเราจะมีเพราะว่าในช่วงปลายปลายปีนะฮะกาแฟอร่อยอร่อยอาหารดีๆเนี่ยต้องที่นี่ครับเขาทำอร่อยมากครับ
ค่ะ ค่ะ หรือนี่แหละค่ะจะนำอะไรนะเครื่องปิ้งย่างเครื่อง
อืม ครับ
ครับ
หุงต้มอาหารแบบ
อ่า
สะดวก
ง่ายๆนะคะมากันเป็นครอบครัวก็อบอุ่นบรรยากาศดีนะคะเติมความสุขให้กับชีวิตค่ะกับสถานที่ดีๆที่นี่กับบึงไมตรีจิตค่ะ
ได้
ครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะฮะมา landing ที่นี่นะฮะมาจอที่นี่เลยจะทราบว่าที่นี่ก็ไม่ธรรมดาบรรยากาศก็ดีนะครับนะครับดอกไม้ก็สวยงามแต่ห้ามดึงเอากลับบ้าน <laughs> สวยจนอดใจไม่ไหว
ถ่ายรูปเก็บไปเมื่อกี้พอนะคะ
เมื่อกี้เห็นนกเอาไปต้นแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
เอา สองต้นอาจารย์อย่าไปบอกเขาสิ
เอาสองต้น ครับ
แซวเล่นนะคะ
ครับมา
เก็บภาพบรรยากาศ
ทำงาม
ภาพนิ่งหรือวิดีโอนะคะแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาความสวยงามให้คนอื่นที่มาท่องเที่ยวของเรานะคะได้นำความสุขความสวยนี้กลับบ้านไปด้วยค่ะ
ครับฝากอยากให้ พี่วินัยเนี่ยฝากเพจนะฮะแฟนเพจติดตามต่างๆเมื่อเมื่อสักครู่เดี๋ยวผมจะไปกดไลค์กดแชร์เลยนะฮะครับเพจอะไรฮะที่
บึงไมตรีจิตนะฮะ
บึงไมตรีจิตตัวเดียวเลยฮะตรงๆเข้าไปในเพจนะฮะครับ แล้วก็จะเป็นจองหรืออะไรก็ตามก็แอดมินก็คงจะมีการตอบกันในเพจนั้นนะครับนะครับหมายเลขเบอร์โทรครับฝากไว้นิดนึงครับครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับสองห้าสอง สองสองสามสามครับเจ้าหน้าที่คือคุณสิริพันธ์ครับ
ลูกสาวแล้วครับ
ลูกชาย
อ๋อลูกอ่าครับก็คือจะมีมีแอดมินคอยดูแลอยู่ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะคุณวินัยเอี่ยมโรจน์เมธาด้วยครับนะฮะคือพี่ใหญ่ใจดีของเราแล้วก็เป็นผู้ที่เขาบอกว่าดูแลแล้วเนี่ยนะสวยตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามานะรับรองไม่ได้มาหนเดียวแน่ต้องมาทั้งสองเหมือนพวกเราเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณวินัยด้วยนะครับ
ยินดีครับ
ครับ
โอ้โห
เป็นไงน้องนกเอาไปรับอะไรมาเนี่ย
โอ้โหนี่ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่จุดกางเต็นท์นะคะของบึงไมตรีจิตนะคะ วันนี้โหคุณวินัยนะคะให้เกียรติเราพาเยี่ยมชมสถานที่ ตรงจุดที่มากางเต็นท์เองเลยต้องบอกว่าโอ้โหครบครันมากๆสะดวกมากๆเลยค่ะคุณวินัยคะค่ะและตรงนี้ก็ร่มรื่นมากๆเลยตรงนี้ก็คือเป็นจุดต่างๆที่จะให้ ทุกท่านนะคะที่มาใช้บริการได้เลือกแลนหรือจุดที่จะกางเต็นท์นะคะตรงนี้เป็นจุดที่กางเต็นท์ใช่ไหมคะค่ะและส่วนฝั่งด้านโน้นนะคะซึ่งติดกันเลยเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ให้บริการในเรื่องของห้องน้ำนะคะโอ้โหมีแยกหญิงชาย
นี่แสดงไปใช้มาแล้ว
ไปแอบใช้มาแล้วค่ะแล้วก็โอ้โหมีสถานที่ให้ล้างจานไมโครเวฟน้ำแข็งโอ้โหอำนวยความสะดวกเรียบร้อยเลยค่ะ
อินเทอร์เน็ตด้วยครับ
โอ้โหมีอินเทอร์เน็ตฟรีด้วยนะคะ
ไวไฟมาถึงนี่เลย
ค่ะ
สัญญาณมาถึงนี่เลยสะดวกนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นเรือลากสกีไปไหมฮะ
ค่ะ
มาเขาก็จะมาตอนเที่ยง
ครับเที่ยงถึงเล่นถึง
อ่า
ทุ่มนึง
อ๋อครับ
ค่ะก็เรียกว่าครบครันเลยนะคะเรียกว่าสงบแหละแต่ว่ายังมีความสะดวกสบายนะคะอินเทอร์เน็ต ไวไฟ ครบครันนะคะมาที่นี่เรียกว่ายังนำความสุขเข้ามาสู่ความสงบได้ด้วยค่ะก็ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะสามารถมาเช็คอินนะคะแล้วก็เข้ามากางเต็นท์มาพักที่นี่ได้ค่ะ
ค่ะจะ landing ตรงไหนก็เลือกเอา
ใช่ค่ะ
จะหมายเลขศูนย์สองที่เรายืนอยู่ตรงนี้หรือจะขยับเข้าไปเรียงเข้าไปนะฮะเรื่อยๆอันนี้สะดวกสำหรับคนที่มา
มากางเต็นท์นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนแบบไม่สะดวกมาเลยครับมานั่งชิลๆรับประทานอาหารกับครอบครัวมาได้ไหมครับ
วันอาทิตย์เราจะมี picnic day ครับ
อ๋อ picnic day ครับ
ค่ะ
คือว่าถ้ามามาพักเนี่ยเท่าไหร่ครับต่อท่านต่อคนเนี่ยครับ
ต่อท่านต่อคน สำหรับการ
กางเต็นท์
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทต่อท่านนะครับนะแล้วถ้าเกิดว่ามาปิกนิกธรรมดานะครับ
สามร้อย
สามร้อยบาท
ค่ะเรียกว่าราคาย่อมเยานะคะแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับไปนี่คุ้มค่า
ผมว่าวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะคุณพี่วินัยด้วยนะครับนะครับเอี่ยมโรจน์เมธาผู้บริหารและก็ดูแลสถานที่ตรงนี้ด้วยนะครับ
โอ้โห กิจกรรมดีๆแบบนี้ พบกันได้ที่รายการบันเทิงห้าวาไรตี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้
รวยอยู่ไหนรวยไปไหน
ค่ะ